ครับกราบสวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับผม เรามาพบเจอกันอีกหนึ่ง อี พี นะครับพี่ พี่ชอบองค์ไหนพี่ทักมาเช่นเดิมนะครับ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ห้า เจ็ด ศูนย์ ห้า ห้า หก add LINE เบอร์นี้ได้เลยพี่ พี่ผมมีของเก่าเลยครับ ของเก่าของขุดเหมาบ้านมาได้พี่ เนี่ยพระสังอะพี่ สังแยกชิ้นได้นะ มีฐานให้อย่างเงี้ย นี่ดูสมัยก่อนเคยดูหนังอะพี่ เอาไว้ทำพิธีต่างๆ พิธีมงคลของพราหมณ์อะ นี่คือ ของศักดิ์สิทธิ์เลยนะพี่นะ ของศักดิ์สิทธิ์อยู่ในพิธีต่างๆ ยุค สมัยก่อนเป็นร้อยๆเป็นพันๆปีอะพี่ นี่ครับพี่ มีทางด้วย ของขุด สภาพยังสมบูรณ์เป๊ะเลยพี่ นี่ครับ อาพันห้าพี่ นี่ครับพี่ เอาไปขึ้นหิ้งบูชาเนาะ พระสังนี่ฮะ <coughs> ขอโทษทีนะพี่นะ ตัวนี้อากาศเปลี่ยนแปลงครับพี่ ฝนตกบ่อยๆ ฝนตกทุกวันเลย นะครับพี่ พี่ชอบองค์ไหนพี่โทรมานะ แล้วผมมีมีดพระลุง วัดหนองศรีนวลด้ามใหญ่ เอาเจ็ดร้อยพี่ จานเต็มสูบเลยพี่ พี่ดู มีดหลวงพ่อลุง เอาเจ็ดร้อย หลวงพ่อลุง วัดหนองศรีนวลพี่ นี่ครับ เอาเจ็ดร้อย ปลายทางบวกห้าสิบบาทเหมือนเดิม นี่ นี่ฉันยังชะงาย กิ่งนี้เอาพันหนึ่ง กิ่งนี้เอาหนึ่งพันบาท นี่ไปดู ชะงายเลยกระดูกกามช้างนี่แหละพี่ ไปดู กิ่งนี้เอาหนึ่งพันบาท ผมมีนี่ครับพี่ ติดที่หนึ่งครับพี่ ติดงานประกวดที่โคราช ติดงานประกวดที่โคราชครับพี่แป๊บนะครับ พระพุทธชินราชไปเสมาพี่ เนื้อชิ้นเงินฐานเตี้ย มีฐานสูง ฐานสูง โทษพูดผิดพี่ เนื้อชิ้นเงินฐานสูงจ้ะ แป๊บนะครับพี่ มาครับ ไข่ยังขึ้นพี่เห็นไข่ไหม ชิ้นเงินไข่ขึ้นเนี่ยพี่สวยงามมาก เอาสองพันบาทครับพร้อมใบประกาศ หลังลายผ้าพี่ เอาสองพันบาท พร้อมใบประกาศ นะครับ นี่ ติดงานโคราชพี่นี่พระพิจิตรเม็ดขมเหลานะเนื้อชินเงินนะพี่ ติดที่หนึ่งครับพี่ ติดที่หนึ่งครับเอาพันห้าพี่ แป๊บนึงนะ ขออนุญาตนะ พี่ดู เห็นไหม เห็นไหมพี่ โคตรน่าใช้เลย เอาพันห้าพี่ติดวันที่หนึ่ง พร้อมใบประกาศ ราคาแบ่งปันพันห้าพอ พร้อมใบประกาศนะจ๊ะ นะจ๊ะ ดูต่อจ้ะ วันนี้อยากขาย หลวงพ่อลุงครับ วัดท่ากระบือ เอาหกร้อย หลวงพ่อลุงวัดท่ากระบือเอาหกร้อย หลวงพ่อทาบ ประหลอดเต็มภาพเลย หลังสีพึ่งมีจานเอาหกร้อย เอาหกร้อย เอาหกร้อย พระปิดตาหลวงพ่อแก้ววัดเครือวัน นี่คือพี่รักแดงๆ เอาหกร้อย หลวงพ่อน้อย หลวงพ่อน้อยเอาหกร้อย เอาหกร้อยบาทจ้ะพี่จ๋าหกร้อยบาท มาครับพี่ เลี่ยมเงินครับพี่เข่าลอย หลวงพ่อเงินวัดดอนยี่หอมเลี่ยมเงิน พิมพ์เข่าลอย พร้อมสร้อยเลยใส่เข้ามาแบบนี้เอาพันหนึ่ง เลี่ยมเงิน เอาหนึ่งพันบาท เอาหนึ่งพันบาทจ้ะ ราคาแบ่งปันเลยวันนี้พี่ อันนี้พระปิดตากรมหลวงชุมพร เอาหกร้อยบาท นี่ มีด กระดูกกรามช้างพี่ หลวงพ่อเดิม เอาหกร้อยบาทหกร้อย เอาหกร้อยบาท ประหลัดขิกหลวงพ่อเหลือ ประหลัดขิกหลวงพ่อเหลือเอาหกร้อยบาท ตะกรุดหลวงพ่อกวย หลวงพ่อชุดตินทะโลแห่งวัดบ้านแค เอาหกร้อยบาท หลวงพ่อเดิมครับปิดตาพร้อมรูปถ่าย เอาหกร้อยบาท เอาหกร้อยบาทจ้ะ หลวงพ่อเดิมครับพี่ พร้อมสิงสองตัว เอาพันสาม เป็นงาแกะนะพี่นะ ชุดนี้พันสาม นี่รูปหล่อหลวงพ่อกวยครับ เอาหกร้อยบาท หลวงพ่อโสธรครับมีวงแหวน ปีศูนย์แปด บล็อกนิยมวงแหวน เอาหกร้อยบาท พระเก่งวัดบวรครับพี่ เอาหกร้อยบาทจ้ะพี่จ๋าหกร้อยครับ หลวงพ่อปาน หลวงพ่อปานครับพี่ เอาหกร้อยบาทจ้ะหกร้อยครับ นี่ นี่ครับพี่พระเมศวร เลี่ยมเงิน เอาหกร้อยจ้ะพี่หกร้อย เอาหกร้อยบาทจ้ะหกร้อยครับพี่ พระปิดตาหลวงปู่ศรีวัดอ่างศิลาพี่ เอาหกร้อยบาทจ้ะพี่จ๋า อันนี้ผมมีหล่อโบราณนี่ฮะหลวงพ่อทอง วัดลาดโยธารุ่นแรก เอาหกร้อยบาทจ้ะหกร้อยครับ ลีลาหลวงพ่อกวยครับพี่เอาหกร้อย นี่พระล่วงจะพี่พระล่วง พระล่วง เอาหกร้อยครับพี่หกร้อยครับ ประหลัดขิกเขาควายเผือก วัดสาวชะโงก เอาหกร้อยครับ มีสร้อยกามช้าง ก็เก่าแบบนี้พี่ สร้อยกระดูกกามช้างเอาหกร้อยครับพี่ เก่าๆใหญ่ๆผมล้างมาให้แล้วนะ เอาหกร้อยใช่พี่เอาหกร้อยครับ มีหลวงปู่หมุนนะพี่ หลวงปู่หมุนเอาหกร้อยจ้ะพี่ เอาหกร้อยจ้ะ เดี๋ยวผมมีนี่พระธาตุพี่ ถุงเหนียวซับ ถุงเหนียวซับข้างในมีลูกอมมีเหรียญขวัญถุงอะพี่ผมเอาหกร้อยพอ ถุงเนี้ย เอาหกร้อยพี่ดู อยากขาย สีพึ่งแห้งๆ กับเหรียญขวัญถุง เอาหกร้อยครับพี่ อี พี นี้ต้องกราบสวัสดีนะครับพี่ พบเจอกันใหม่ใน อี พี ต่อไปนะครับ